สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเอกันเด้อครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตไร่นาสวนผสมให้เบิ่งนะครับ พามาเบิ่งอัปเดตหลังจากที่ได้ทำนาหว่านข้าวเรียบร้อย พามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงนะครับ สวนก็สิปลูกไว้มีต้นมะขาม ต้นหมากฝรั่งกิมจูด้วยครับ กำลังออกลูกน้อยๆ เต็มเลยครับ ขามเปรี้ยวยักษ์ด้วยครับนี่นะ รอบด้านนี้ก็จะมีกล้วย มีพริกด้วยครับ มีสับปะรด กล้วย พริก ขมิ้นนะครับนี่นะ มะละกอ กล้วยด้วยครับนี่นะ เดี๋ยวสิพามาอัปเดตครับมื้อนี้นะ นี่ก็จะเป็นกล้วย เป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้ คุณนายตื่นสาย รอบนี้ รอบด้านข้าง ข้างๆ นี่ก็จะเป็นไฮ่นานะครับนี่นะ เป็นไฮ่นานะครับ รอบขอบไฮ่นาก็สิมีต้นกล้วย นี่ต้นมักซิดาบ้านนะครับ อันนี้ก็เถียงนาน้อยนะครับนี่นะ เถียงนาน้อย นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ แดดก็ยังออกแฮงอยู่ครับ เดี๋ยวก็บด เดี๋ยวก็แดด ช่วงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์กับเถียงนาน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาด้วยครับ ที่ได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่ ได้ดันในคันนานะครับ เฮ็ดเป็นบ่อเลี้ยงปลาหน่อยๆ เป็นบ่อ บ่อนี่เป็นบ่อขยายพันธุ์ปลานะครับ เป็นบ่อเล็กนะครับนี่ ขยายเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกปลานิลนะครับ มาปล่อยไว้ในบ่อนี่ ก็จะเปิดน้ำใส่นะครับ เขาได้ออกลูกนะครับ แยกไว้ต่างหากเลยครับ ก็จะได้อ้อมผ้าเขียวไว้รอบสระเพื่อป้องกันปลาช่อนนะครับ ปลาข่อนะครับ ปลาข่อหรือว่าพวกงูพวกหยังเข้ามานะครับ เข้ามากินลูกปลา แต่ตอนนี้ก็บ่ทันมีหรอกครับ ลูกปลาเพิ่งจะปล่อยไปได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา รอบๆ สระก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นการทำนารอบสระ ส่วนในโคกในคูนี่ก็จะเป็นปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วย ส่วนสระนี่ก็จะเป็นสระเลี้ยงปลานะครับ ปล่อยหลายชนิดอยู่ครับ พันธุ์ปลา ในกระชังนี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งฝอย กุ้งฝอย อันนั้นก็จะเป็นหอยขมนะครับ กระชังนั่นนะ ชังน้อย เป็นกุ้งฝอย สระมีอยู่สามหน่วย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆ สวนครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ ซึ่งบ่อนี่ได้ใช้งบขุดประมาณ 10,000 ครับนี่ กว้างก็ประมาณ 6 เมตร ความยาวก็ประมาณ 30 เมตรครับ ความยาวของบ่อคล้ายๆคลองครับ คล้ายคลองยาวเลยครับ ในคูทั้งคูนี่ก็จะมีกล้วย มีพวกไม้ผลนะครับ ซึ่งปลูกได้ อันนี้เป็นส้มโอนะครับ ปลูกยังบ่ทันถึงปีหรอกครับ ประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยครับ ส้มโอ อันนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะครับ พืชอยู่กับดินนะครับ เกิดติดดินก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้ มีใบกะเพรานะครับ อยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ แดดแรงแฮงครับ แดดแรงน้ำก็ไหลดีครับนี่นะ ใส่แผงแผงเดียว ส่วนกระแททางพุ้นนะครับ ก็จะเป็นพวกต้นกล้วย แต่ต้นกล้วยมีไม้ป่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งไม้ป่านะครับ มีหลายอย่างนะครับ ไม้ป่า อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะครับนี่นะ กล้วยหอมทอง นี่ก็จะเป็นมะละกอนะครับเนี่ย มะละกอ ในรอบสระนี่ก็จะมี ขอบสระมีต้นทุเรียนนำด้วยครับนี่นะ ทุเรียนเล็กด้วยครับนะ กำลังแตกยอดอย่างงามเลยครับ พามาชมบรรยากาศยามแลงนะครับ นี่ก็ส่วนมากจะหลาย มีแต่ส่วนมากก็จะมีแต่ต้นมะละกอแหละครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับเนี่ย มะละกอกินผลสุกด้วยครับ แซมไปด้วยต้นกล้วยครับ ต้นทุเรียนนะครับนี่นะ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทอง บ่อนี่มีอยู่สามบ่อนะครับ ซึ่งขุดใหม่ อันนี้ก็กั้นผ้ากั้นปลาออกนะครับ เวลาน้ำเต็มบ่อนะครับ น้ำมันอาจจะล้นบ่อได้ช่วงน้ำฝนมาหลายๆ กั้นปลาออกไปหนองพุ้นนะครับ เพราะว่าสองบ่อทั้งพุ้นมันจะเป็นปลา มันจะมีปลาช่อนเข้ามานะครับ ช่วงหน้าฝน แต่ส่วนบ่อนี่ก็จะเป็นปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก กั้นปลาดุกเขาออก กั้นปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาค่อออกไปบ่อพุ้นนะครับ แยกบ่อเขาไว้นะครับ อยู่นี่ก็ แต่บ่อนี่ก็จะมีปลาช่อนคือกันแหละครับ เพราะว่ามันเข้ามาได้คือเก่าแหละครับ ห้ามบ่ได้ปลาช่อน แต่ก็จะบ่ให้ออกไปบ่อพุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นลองกองนะครับ ต้นลองกอง นี่ก็ต้นกล้วยปลูกใหม่ครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับเนี่ย นี่ครับ หวีเครือนี่ใหญ่แฮงครับ เครือนี่ กล้วยหอมทองนะครับนี่นะ นี่ครับ เครือใหญ่แฮงครับ เครือนี่ อันนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับ มีเงาะ ไผคิดจะเฮ็ดแบบนี้ผมก็เฮ็ดจากเล็กไปหาหน่อยนะครับ เล็กไปหาใหญ่นะครับ ทำจาก เล็กค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับค่อยมาปลูกทีละนิดทีละหน่อยบ่ได้ ลงปลูกทีเดียวนะครับต้นกล้วยซื้อมาตอนแรกก็ 7-8 ต้นครับซื้อมาต้นกล้วยกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทอง ซื้อมาอยู่ 7-8 ต้น เขาขายอยู่3 ต้น 100ครับแถวนี้ แถวอุทุมพรแต่ในตลาดนั่นจะขายต้นละ50 บาทครับ สำหรับกล้วยหอมทอง ครับลูกเขาก็ออกเต็มเลยครับลูกแต่ผมได้ตัดลูกเขาออก ตอนนี้ก็มีหลายแล้วครับตอนนี้ต้นกล้วย มีเต็มสวนแล้ว แต่จะขยายเพิ่มอยู่แล้วครับ รอขยายเพิ่มอยู่ครับนี่สมบูรณ์ครับต้นกล้วยอันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับที่ปลูกแซมไว้ เพื่อได้กินนะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้า มันใหญ่ให้เขากินนี่ก็เป็นต้นทุเรียนเหมือนกันครับปลูกระยะชิดเลยครับ ถ้าผุนก็จะมีต้นกล้วยกันนะครับมีแต่กล้วยหอมทองกับต้นมะละกอครับทั้งนี้ ก็จะเป็นบ่อปลาดุกเคลื่อนครับ ปลาผสมผสานแหละครับผสมปนเปกันไปหลายๆปลา ขอบสาก็จะมีต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวนะครับ อยู่ขอบสาเลยครับ ต้นมะพร้าว บักพร้าวน้ำหอมเตี่ยบานแพ้วด้วยครับเนี่ยอยู่ขอบบ่อ ปลูกหลายๆอย่างครับผสมปนเปกันไปหลายๆอย่าง พามา ชมบรรยากาศครับ ท้องทุ่งนานะครับเนี่ย ยามแลง มาได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนฟังนะพุ่นก็รอปลูกอยู่ครับยังบ่ทันได้ปลูกหลายเพิ่งปรับสภาพดินไป วางต้นปีครับเดี๋ยวฟางไปคุม ฟางคุมเตรียมหลุมไว้ รอ กล้วยหอมอยู่ครับรอลูกกล้วยหอมรอตัดกล้วยหอมก็จะ เดี๋ยวลูกกล้วยหอมนี่แหละครับเนี่ย ไปปลูก เพิ่มอีก ปลูกหลายๆครับปลูกไว้กิน เหลือกินกับแบ่งพี่แบ่งน้อง เหลือแบ่งพี่แบ่งน้องก็เฮาก็ได้ขายครับ แบ่งกันกิน เฮ็ดแบบนี้ครับมีความสุขดีครับคอยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย บ่ต้องรีบร้อน สวนนี้ก็เฮ็ดมาได้ครบ1 ปีแล้วเด้อครับนี่ครับ1 ปี ค่อยปลูกไว้ทีละเล็กทีละน้อย ปลูกไปเรื่อยๆบ่ต้องรีบร้อน ผู้ใดคิดจะเฮ็ดสวน ผู้ใดมีที่หน่อยๆก็เฮ็ดได้คือกันครับบ่ต้องจำเป็นต้องมีที่ทางหลายจักไร่หนึ่งก็เฮ็ดได้ หรือว่ามีหลายๆเฮามีงบหน่อยเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อน้อยนะครับเริ่มบ่มีเงิน จ้างรถโจกเฮาก็ให้รถไถก็ได้ครับด้านเป็น คู่สาก็ได้ครับแบบนี้นี่นะ ดันเป็นคูสระกักเก็บน้ำไว้ ไว้หดสวน กักเก็บน้ำช่วงหน้าฝน คันใช้รถไถดันเฮาก็จะบ่เบิดเงินหลายนะครับ แต่ก็จะบ่ได้เลิก เฮาก็ขุดบ่อ เฮาก็เจาะบ่อบาดาลบ่อหนึ่งก็ได้ครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาใช้ พักไว้ในบ่อ พักไว้ในบ่อแล้วก็เอาน้ำจากบ่อขึ้นมาหดต้นไม้ครับ มันก็จะลงโตนะครับ ตอนนี้ก็พยายามปรับน้ำให้มันใสอยู่นะครับ เกือบใสแล้ว ความเหลืองเริ่มอ่อนลงนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเอเนี่ยนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปมาให้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แล้วเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ